นี่เป็นแหนบธรรมดาเลยนะคะ แต่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีการไปตีเป็นดาบไทยค่ะ และนี่ก็คือดาบไทยที่ว่านะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่นำมาโชว์เท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของนักสะสมที่นำไปสะสมกันและที่สำคัญสร้างรายได้ให้กับครอบครัวด้วยค่ะ หากพูดถึงโรงตีดาบในจังหวัดพิษณุโลกต้องนึกถึงโรงตีดาบตราไก่บ้านดอนทองตำบลดอนทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกที่มีการตีดาบไทยโบราณได้ทุกรูปแบบตามลักษณะของแต่ละท้องถิ่น และที่โดดเด่นคือความประณีตของดาบที่ตีออกมาจนถูกใจนักสะสมทั้งไทยและต่างประเทศ นายชัยชีวันณอุโมงค์เจ้าของโรงตีดาบเล่าว่าเริ่มจากความชื่นชอบเกี่ยวกับดาบไทยโบราณจากนั้นลองตีดาบขายให้กับคนที่ชื่นชอบจนสร้างรายได้ให้กับครอบครัวโดยอาศัยความรู้จากญาติที่เป็นช่างตีมีดมาปรับใช้ สำหรับเหล็กที่ใช้คือเหล็กแหนบรถยนต์ทั่วไปเพราะแข็งแรงทนทานนำมาตีขึ้นรูปและขัดจนเงางามจากนั้นก็นำมาประกอบกับฝักดาบรูปแบบต่างๆที่ทำกันเองในครอบครัวมีทั้งแบบดั้งเดิมโบราณและแบบประยุกต์ซึ่งราคาก็ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของดาบแต่ละประเภท
ศึกษาดาบแต่ละประเภทเนี่ยเขาจะมีลักษณะที่แตกต่างกันรวมทั้งจะแบ่งเป็นสกุลช่าง ทั้งดาบไทยดาบล้านนาดาบล้านช้างแล้วก็ดาบศรีวิไลของสกุลช่างทางใต้อย่างเงี้ยครับ เราก็เริ่มไปศึกษาตามพิพิธภัณฑ์ ว่าในยุคโบราณดาบทหารหลวงเขาใช้กันประเภทไหนแบบไหนและภาคเหนือภาคกลางภาคใต้เนี่ยจะใช้ดาบ ตอนรบกันในกลุ่มทหารเนี่ยเขาจะใช้ดาบลักษณะประเภทแบบไหนอันนี้เขาเรียกว่าดาบล้านนา คุณลักษณะสมบัติพิเศษของเขาเนี่ยคือจะเป็นงานหวายหมดเลย ตัวนี้ก็จะเป็นงานหวายหมดเลยฮะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่ากลุ่มดาบล้านนาทรงเขาก็จะเป็นประมาณนี้ คนล้านนามีความเชื่อว่าโลหะ ทองแดงทองเหลืองเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเป็นเขามีความเชื่อว่าเป็นโลหะธาตุบริสุทธิ์ เขามักนิยมจะฝังบนสันดาบกันนี้เป็นความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์เข้ามาอีกทีหนึ่งว่า ป้องกันคุณไสยคนเล่นของคนหนังเหนียวเนี่ยก็จะไม่รอดอาจจะไม่รอดได้ เนี่ยครับเขาจะฝังไว้ตรงนี้ครับ ส่วนมากก็จะเป็นนักสะสม อย่างบางคนเขาอยากได้ดาบ ตามลักษณะของโบราณก็มีกลุ่มเอาไว้ใช้งานก็มีเหมือนกันครับแล้วแต่ลูกค้าที่จะสั่งว่าจะเอาไปลักษณะประมาณแบบไหนเราก็ทำให้ได้หมด
นอกจากดาบไทยโบราณแล้วเครือข่ายของโรงตีดาบตราไก่ยังมีการประยุกต์นำเหล็กและวิธีการแบบไทยมาตีเป็นดาบญี่ปุ่นหรือที่เรารู้จักกันในนามดาบซามูไรอีกด้วย
ตีดาบญี่ปุ่นในลักษณะของไทยก็คือใช้เหล็กของไทยเหล็กแร่ของไทย ตอนนี้เรามองว่าเหล็กที่มีประสิทธิภาพของเราในสมัยโบราณก็คือเหล็กน้ำพี เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้องค์ความรู้ในการใช้เหล็กน้ำพีตอนนี้มันเริ่มตกผลึกแล้วมันเป็นเหล็กที่ มีคุณภาพ ก็คือเราอาจจะใช้เหล็กน้ำพีมาตีเป็นดาบสมุไร แล้วก็ ให้คนไทยได้เห็นว่า ดาบไทยจากเหล็กไทยอันเนี้ยไม่แพ้ชาติอื่น
การตีดาบถือว่าเป็นการอนุรักษ์สืบสานศิลปะศาสตราวุธโบราณ เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับเยาวชนรุ่นหลัง ที่สำคัญยังเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวที่สนใจผลงานศิลปะในประวัติศาสตร์อีกด้วย สำหรับใครที่สนใจสามารถมาได้ที่โรงตีดาบตราไก่ บ้านดอนทอง ตำบลดอนทอง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก วิชัยสิทธิพันธ์ถ่ายภาพ ชนิดาศรีอมรศาสตร์ ทีมข่าว NBT พิษณุโลก รายงาน